เฮ้ <laughs> ล่วงหนึ่งปะ อ้าว safe zone safe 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 พี่ก๊อฟ safe zone safe มัน safe zone ทำนั่นกูกูโดน เดี๋ยวผมขับรถไป พี่ไล่มันไปก่อน มันกดฟีดอะ ไอ้เหี้ย safe เยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ safe ไอ้เหี้ย ไม่โดนเลยเหี้ยเขา safe ยิง นอกกันทีเลย
พี่มีคลิปนี่มันวิ่งเข้าแจ้งได้ ต่อเนื่อง
ปีนอยู่ข้างบนเหรอพี่ชั้นสองอ่ะ อ่าพี่พี่เห็นว่าชั้นสองอ่ะ
ไล่ยิงไอ้ตัวอีกตัวใส่ก่ออีกตัวนึงอยู่หายไปไหนอะ เย็ดหมาม มันมันตายแล้วเหรอพี่ก๊อฟ อยู่ตรงไหนอะมันร้องเหรอ
อีกนัดเดียวพี่
พี่อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อดิดดิดดิดหนึ่ง ไอ้ไอ้นั่นก็ดิดเหรอ ได้คลิปเนี่ย ใบแดงเลยนะ